ร้านนี้ไม่ใหญ่แต่โคตรจริงใจครั้งแรกกับห้อยโลพี่สาวเด็กในลาดวันนี้โยแต่ลาดม่วงลูกดำวันอังคารกับวันศุกร์ค่ะ คุณเป็นไม้เวลามาเดินลาดนัดเอียดเอียดปันนี้นะคะ แต่ว่าได้ก้องกินแต่ว่าตั้งชีวิตไม่อ้อนพอบตีนี่คือแกงห้อยโลคลายห้อยคมแต่ห้างมันยาวเล่มว่าเอามาแกงเพชรบอกเลยว่าหอมเข้มตึงใจค่ะ รอบหน้าถ้าใครยังแพ้มาพัทลุงลองเบียนเส้นทางมาลาดโคกม่วงนะคะ เส้นพัทลุงเส้นทางไปตรัง อาจจะพบเมนูแต่ว่าไม่ค่อยได้ชิมเชื่อตะว่าของกินจากมือแม่ค้าในลาดมันบานนี้มันเปลี่ยนวันธรรมดาได้ดีสุดๆเลย ถึงเสน่ห์ของลาดนัดท้องถิ่นนะคะเหมือนกับเราเล่นเกมซุ่มกาชาดบางทีเราต้องลุ้นว่าวันนี้ยังเมนูบานๆในไรออกมาให้เห็นเรานะแรงตรงๆเลยนะ เวลาเราไปเดินในเมืองห้างเติบๆบางทีพนักงานค่ายก็เมื่อนุ่นยนต์ค่ายของแต่พอมาเดินลาดนัดเย็ดๆปานนี้นะก็คือแบบว่าถ้าว่าคนไม่มาก็ได้ยิ้มได้แรงกันว่านุกนานเลยนี่ได้เล่าเรื่องโลห้อยโลเล่าเรื่องปลากินมันได้แต่ว่าเราไม่ค่อยดูเรื่องนะเขาก็บอกหมดเลยว่ามันยังเป็นปลื้มมั่งทำกับข้าวเป็นปลื้มมั่งอะค่ะความพกพันที่มาลาดนัดนี้มันไม่ใช่อย่างที่ของกินนะได้เพื่อนได้เมได้พี่ได้น้องลาดโคกม่วงเส้นพัทลุงตรังนะคะไม่ใหญ่แต่ว่าโคตรจริงใจเลยนัดค่ายกันเฉพาะวันศุกร์กับวันอังคารใครไม่ดูเวลามาคืออดนะคะแต่สำหรับพี่สาวเด็กในลาดไม่อ้อนอดนะคะเพราะว่าแวะหาของกินเล็กๆน้อยๆข้างทางตลอดเลยเพราะว่าพี่สาวเด็กในลาด